พระเอกช่องสามจุกอกน้ำตาคลอ หลังเห็นคลิปลุงต๋อยกับอาชีพที่คนไม่นึกถึง จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กผู้ควบคุมการเดินทางข้ามมิติ ซึ่งเป็นสัปเหร่อของวัดสุทธาวาสใหม่ตาสุด เขตธนบุรี ได้โพสต์ขอความช่วยเหลืออุปกรณ์ป้องกันตัวต่างๆ ที่ต้องใช้ในการเผาศพผู้ป่วยโควิด ก่อนที่จะกลายเป็นข่าวโด่งดังทำให้รายการโหนกระแสได้เชิญลุงต๋อยสุรเสก เนื่องน้อย สัปเหร่อวัดสุทธาวาส มาพูดคุยถึงการทำงานและรับมือกับศพผู้ป่วยโควิด ซึ่งมีบางช่วงบางตอนการสัมภาษณ์ ลุงต๋อยได้กล่าวถึงการทำงานของภาครัฐ ที่ไร้การเหลียวแล ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันใดๆเลย จนต้องออกมาโพสต์ขอความช่วยเหลือ ก่อนจะมีประชาชนมายื่นช่วยทั้งข้าวของอุปกรณ์ และยอมสละคิววัคซีนให้ฉีดอีกด้วย จากใจด่านสุดท้าย สัปเหร่อเริ่มรับไม่ไหว เมรุใกล้แตกแล้ว ซ้ำไร้การเหลียวแล เกี่ยวกับเรื่องนี้ทำเอาพระเอกดังอย่างอาเล็กธีรเดช จุกอกน้ำตาคลอ เพราะรู้สึกเห็นใจคุณมากๆ ได้ทวิตข้อความระบุว่า ดูคุณลุงสัปเหร่อในโหนกระแสแล้ว เห็นความอัดอั้นเขามากๆ น้ำตาคลอเลย ประมาณว่าเขาเป็นอาชีพที่ไม่มีใครเหลียวแล วัคซีนก็ยังไม่ได้ฉีด แต่เขาก็ยังเสียสละเผาศพที่เสียจากโควิดให้ นับถือใจคุณลุงมากๆเลยครับ